สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ คลิปนี้เราจะมาดูปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง พญานาคพ่นน้ำที่ป้ายวัดถ้ำพระผาป่องนี่แหละ นี่ที่เราทำไปนี่ ดูแล้วนะ พญานาคพ่นน้ำอันนี้ มันจะไม่สมดุลกัน ตัวองค์พญานาคตัวใหญ่ใหญ่ องค์ใหญ่ แต่น้ำที่พ่นออกมาเนี่ยจะ เรียกว่าพ่น แบบ เส้นเล็กเส้นน้อยหรือว่ามัน ไม่สมดุลกันว่าอย่างนั้น มันไม่สมดุลกัน ว่าจะขยายให้เป็นขนาดใหญ่ ใช้กำลัง ใด กำลัง เครื่องใดเครื่องปั่นน้ำให้ใหญ่กว่านี้อีกนะว่าจะ ให้มันเป็นตัวใหญ่อันนี้มันอยากจะเล็กเกินไปในเมื่อเพิ่ม ปริมาณน้ำที่จะให้มันออกแรงมากกว่านี้ อ่างที่เราทำนี่มันก็จะเล็กเลยนี่อ่างตัวนี้จะเล็กแล้วจะขยาย คิดว่าจะขยาย กำลังเตรียมจะขยายอ่าง ซ่อมอ่างใหม่ งานต่อไปนี่จะเพิ่มกำลัง น้ำ ที่พญานาคพ่นเนี่ย เพิ่มกำลังให้มันแรง แรงมากกว่านี้อีก เพราะว่ามันค่อยแล้ว มันจำนวนน้ำที่พ่นออกมามันมีปริมาณน้อย มันค่อย เวลาลมมาเราก็พัด อย่างนี้นะลมมันพัดไป ก็ไม่ เรียกว่าทำให้มันผิดอ่าง มันจะ ลมเปื้องไปทางโน้นทางนี้ น้ำก็ไม่ตกในอ่าง ก็คิดว่าจะขยาย อ่างให้มันใหญ่กว่านี้อีกนะงานต่อไปนี่จะขยาย อ่างทั้งสองอ่างแล้วก็เพิ่มกำลังน้ำหรือว่าเพิ่มกำลังวัด ครับเพิ่มไดขนาดไดที่ปัดน้ำขึ้นให้ใหญ่กว่านี้อีกให้ใหญ่ทั้งสองเลยล่ะ งานต่อไปก็คิดว่า อาจจะลงมือละวันที่ วันอังคาร ลงมือวันอังคาร จะซ่อมได อาจจะทำไดใหม่ ทำได ปั่นน้ำ แล้วก็ ซ่อม หรือว่าขยายอ่างน้ำนี้ออกมาใหม่อีกให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่ให้มันกว้าง กินบริเวณกว้างใหญ่ กว่านี้อีก อันนี้งานต่อไปเราจะทำอ่าง ขยายอ่าง เพิ่มปริมาณ น้ำที่พ่นออกมามันจะไม่สม ตัว องค์พญานาคตัวเศียรพญานาค เบอเริ่มเทิมใหญ่ๆแต่น้ำออกมา น้ำมันจะค่อย นี่ในเมื่อเพิ่มปริมาณ ไดที่ ปั่นน้ำให้มันใหญ่กว่านี้อีกก็จะ เพิ่มอ่างขึ้นมาอีกก็คงจะ ขยับขยายเรียกว่าซ่อม เรียกว่า ทำ อ่างนี้ให้มันใหญ่กว่านี้อีกให้มันกว้างบริเวณกว้างกว้างกว่านี้อีก นี่มันอยากจะ แคบไป นี่ตัวนี้ ก็คืองานต่อไปเราจะ ทำคิดว่าคงจะทำในราว ไม่เกิน4 วัน 5 วัน 4-5 วันก็คงจะเสร็จ งานต่อไปเนี่ย ราว4 วัน หรือ5 วันไม่น่าจะเกินนี้ ทุบใหม่ตัวนี้ทุบแล้วก็ขยายออกมาใหม่ ทุบอ่างนี้ ทุบอ่าง ทุบแล้วก็ ขยายออกมาอีก เฉพาะอ่าง อันนี้งานต่อไป จึงมาถ่ายให้พวกเราได้ดูกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ เรียกว่าแสดงความคิดเห็นลงใต้ คลิปนี้ก็ได้เด้อ ใครมีความเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นอยู่ในใต้คลิปนี้ก็ได้ นี่แหละ อันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้อ่าง แทนที่จะเป็นอ่างบัวนี่เป็นอ่างผัก เป็นอ่างผัก ผักธรรมชาติปลูกผักธรรมชาตินี่แหละปลูก สบายง่าย นะให้พวกเราได้ดูกันว่านี่ พญานาคพ้นน้ำ ปริมาณมันอยากค่อยไป แล้วก็อ่างน้ำมันอยากจะเล็กไป เนี่ย เล็กไป นะ ไม่สวยไม่สมดุลกัน ไม่สมดุลกัน จะเพิ่มปริมาณ น้ำ หรือว่ากำลังวัดกำลังใดให้ใหญ่กว่านี้อีกแล้วก็เพิ่ม ขอบอ่างทั้งสองขอบ นี่ก็เรียกว่าใช้เวลาก็ประมาณสัก เราไม่เกิน4 วันก็คงจะให้แล้วเสร็จมั้งเนี่ย แล้วเสร็จ ทุบแล้วก็ซ่อม ได้1 วัน แล้วก็วันที่2ที่3ที่4ก็ คงจะแล้วเสร็จ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเพื่อเสนอให้พวกเราได้ชมเรื่องว่าปัญหาการแก้ไขปัญหา น้ำกำลังวัดกำลังใด <coughs> บริเวณ ขอบอ่าง ขอบอ่างของน้ำพ้นน้ำพญานาคพ้น วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากด ติดตาม ผาป่อง ชาแนลให้ด้วย ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ